หมูเนี่ยหอมนะ ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำแซนด์วิชครัวซองหมูพริกไทยดำนะครับ นี่ส่วนผสมก็จะมีเป็นครัวซองเนยสด อันนี้ก็คือซอสสเต็ก มายองเนสชีส หนูชอบกินเยอะๆนะครับ ชีสก็เลยเอามาเยอะ แล้วก็หมู เนยสดนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนแรกก็ต้องผ่าโคซองนะครับ แบบนี้ ขั้นที่สองนะครับ ก็ต้อง เอาหมู
ไปทีเดียวเลยครับไม่เป็นไร
แบบนี้
เลยนิดเดียวเดี๋ยวหนูเผ็ด
เยอะเยอะ แค่เห็นก็น่ากินแล้วครับ ที่เหลือก็ต้องรอให้มันสุก
ซอสน้อยไปหรือเปล่าครับ
อาจจะม้าไปหน่อย ต้องใส่เพิ่มแล้ว
อืม พอครับเดี๋ยวหนูเผ็ด พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เอา Winnie ผัดเลย
อันหนูผัดเลยเหรอ
อ่าผัดให้ซอสเข้ากับหมู
ตอนที่สามนะครับต้องเอาชีสแปะลงไป เรียบร้อย นั่น เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วนะครับไปย่างเสร็จก็เราได้กินกันแล้วนี่ ผมไม่ชอบกินผักนะคะผมก็เลยเอาชีสแล้วก็เนื้อแต่ผม ดีใจอย่างหนึ่งนะคะที่เราทำออกมาได้สวย นี่น่าจะเป็นอย่างนี้เมื่อใครที่ชอบดูคลิปวิดีโอนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ และนี่นะครับผมกำลังจะชิมแล้วนะครับ
เป็นยังไง
อร่อยครับ หมูเนี่ยหอมนะ